หัวใจชายหนุ่ม จดหมายถึงนายประเสริฐสุวัฒน์ ฉบับที่ 17 เขียนที่บ้านเลขที่ 00 ถนนสี่พระยา วันที่ 3 มีนาคม ถึงพ่อประเสริฐเพื่อนรัก ตลอดเวลาเดือนก่อนนี้ ฉันได้เขียนจดหมายมาถึงเพื่อน ได้แต่ฉบับเล็กๆ และเล่าแต่เรื่องซ้อมรบ ซึ่งน่ากลัวจะได้ทำให้เพื่อนเบื่อมากกระมัง ถ้าเช่นนั้นก็ขอโทษเถิด แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ ฉันหาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังไม่ได้จริงๆ เพราะเป็นเวลาที่ไปอยู่ค่ายที่บ้านโป่ง และต้องออกเดินกองพักแรมในสนาม ก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่ฉันจะหาเรื่องอะไรเล่ามาให้ฟังไม่ได้ นอกจากเรื่องกิจการของฉันในหน้าที่เสือป่า ที่กระทำอยู่เป็นการประจำ ฉันมีความยินดีที่ฉันได้เลื่อนยศเป็นนายหมู่ใหญ่ขึ้นแล้ว นับว่าได้ขึ้นเร็วเกินกว่าที่ตัวฉันเองคาดหมาย พอฉันกลับมาถึงบ้านนี้ได้ไม่กี่วัน ก็ได้รับแขกอย่างผิดความคาดหมาย คือแม่อุไร แปลกไหม ค่ำวันนั้นฉันนั่งอ่านหนังสืออยู่ คนใช้มาบอกว่าแม่อุไรมาหา ในชั้นต้นฉันไม่เชื่อ ฉันถามมันไปว่าอุไรไหน คนใช้มันทำหน้าเลิกลักและตอบว่าคุณอุไรนะสิขอรับ ฉันทราบแน่ว่าคือเมียเก่าของฉันนั่นเอง แล้วฉันก็ลุกออกไปหาที่ห้องรับแขก หล่อนแต่งตัวเรี่ยม เสื้อแพรสีชมพูบางๆ นุ่งผ้าสิ้นไหมชมพู ประดับเครื่องพลอย เพชรพลอย น้อยๆ พองาม แต่ผัดหน้ามามากสักหน่อย พอหล่อนเห็นฉันเข้าไปในห้องรับแขก หล่อนก็ลุกขึ้นยืน ท่าทางออกจะไม่สู้สบายนัก แต่ฝืนยิ้ม ฉันคำนับอย่างหน้าตาเฉยๆ เชิญให้หล่อนนั่ง และนั่งลงในที่ไม่ห่างเกินไป และถามว่าหล่อนมีความประสงค์อะไร หล่อนเอ่ยขึ้นว่าพูดยากนัก แล้วก็นิ่งอึ้ง ฉันก็นั่งนิ่งรอฟังอยู่เฉยๆ สักครู่หนึ่ง หล่อนพูดต่อไปว่า คุณไม่ช่วยดิฉันบ้างเลยนี่คะ ฉันตอบว่าฉันเสียใจ ไม่ทราบว่าจะช่วยหล่อนได้อย่างไร หล่อนนิ่งอยู่อีกครู่ใหญ่ๆ แล้วจึงพูด ดิฉันผิดไปแล้ว ผิดมากแต่ต้นจนปลาย ดิฉันได้ทำให้คุณหลวงต้องรับความเดือดร้อนรำคาญมาแล้วมากมาย และคุณหลวงควรที่จะเกลียดดิฉันจริงๆ แต่ถึงคุณหลวงจะเกลียดดิฉันสักปานใด ก็คงไม่มากเท่าดิฉันชังตัวเองเป็นแน่ พูดดังนี้แล้วหล่อนก็ควักผ้าเช็ดหน้าออกมาซับน้ำตา ฉันก็นั่งนิ่งอยู่จะให้ฉันตอบว่ากระไรได้ หล่อนซับน้ำตาพลางชำเลืองดูฉันพลาง ครั้นเห็นฉันนั่งเฉยอยู่หล่อนจึงพูดต่อไปอีกว่า คุณหลวง จะลงโทษอย่างไร ดิฉันจะยอมรับทุกอย่าง ขอแต่ให้มีความกรุณาต่อดิฉันผู้เป็นสัตว์ผู้ยากเท่านั้น ฉันจึงตอบว่า ฉันแลไม่เห็นว่าฉันจะมีอำนาจลงโทษหล่อนได้อย่างไร และยังไม่เข้าใจด้วยว่าที่หล่อนขอความกรุณานั้น หมายความว่าอย่างไร แม่อุไรอึ้งอยู่ครู่ใหญ่ๆและจึงพูดต่อว่า ดิฉันไม่เห็นที่พึ่งแห่งใดอีกแล้ว นอกจากคุณหลวง และถ้าคุณหลวงเมตตาชุบเลี้ยงดิฉันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ดิฉันสาบานว่าจะปฏิบัติรับใช้คุณหลวงอย่างข้าทาสทีเดียว ไม่ขอมีนายอื่นนอกจากคุณหลวงเป็นอันขาด ฉันจะตอบอย่างไรก็เห็นว่าไม่เหมาะ จึงถามไปว่าหล่อนมีความคับแค้นอย่างไร เป็นอันได้ความว่าพระยาตระเวนเขาต้องการบ้านที่ถนนราชประสงค์นั้นสำหรับให้แม่สร้อยเมียรักของเขาอยู่ เขาจึงขอให้แม่อุไรย้ายไปอยู่ที่อื่น ครั้นว่าแม่อุไรจะกลับไปอาศัยบ้านพ่อของตัวเอง ก็ยังกลัวเสียรัศมี เหตุที่พูดไว้แล้วว่าจะไม่พึ่งพาอาศัยพ่ออีกต่อไป นอกจากการที่จะไม่มีบ้านอยู่มีหนำซ้ำเงินก็ยังไม่มีใช้สอย เพราะเงินที่พระยาตะเวนเคยให้อยู่นั้นก็ลดจำนวนลงทุกทีจนในที่สุดเขาไม่ได้ส่งไปให้2 เดือนแล้วฉันได้ทราบเรื่องราวตลอดแล้วเช่นนั้นฉันก็บอกแม่อุไรโดยตรงว่า ฉันก็เสียใจที่หล่อนต้องรับความลำบากเช่นนั้น แต่ขอให้หล่อนนึกดูว่าหล่อนได้ขุดอู่ตามใจตนแล้วเมื่อนอนในอู่นั้นไม่สบายจะโทษใครได้ ส่วนการที่หล่อนกับฉันจะกลับดีกันใหม่นั้น ฉันไม่แลเห็นหนทางที่จะเป็นไปได้ และผลที่จะได้ก็จะมีแต่ความร้อนใจไร้สุขด้วยกันทั้งคู่เท่านั้น ขออย่าให้คิดต่อไปดีกว่า และในที่สุด ฉันแนะนำว่าให้หล่อนกลับไปง้อพ่อของหล่อนและกลับไปอยู่กับพ่อดีกว่า เมื่อเห็นว่าจะอยู่ต่อไปไม่เป็นประโยชน์แล้วแม่อุไรก็ลากลับไป และฉันได้ข่าวมาว่าตกลงไปง้อพ่อปรองดองกันแล้ว ก็เป็นการดีสำหรับตัวหล่อน ตามที่ฉันได้ประพฤติมาแล้วหวังใจว่าพ่อประเสริฐจะเห็นด้วยว่าฉันได้ทำถูกแล้ว เพราะไม่มีทางจะทำอย่างอื่นได้ จากเพื่อนที่รัก หลวงบริบาลบรมศักดิ์ ฉบับที่ 18 เขียนที่บ้านเลขที่ 00 ถนนสี่พระยา วันที่ 13 เมษายน ถึงพ่อประเสริฐเพื่อนรัก ฉันต้องรีบบอกข่าวดีมาให้ทราบ แม่อุไรได้ตกลงแต่งงานแล้วกับหลวงพิเศษผลพาณิชย์พ่อค้ามั่งมี ซึ่งนับว่าเป็นโชคดีสำหรับหล่อน เพราะอาจหวังได้ว่าจะได้มีความสุขต่อไปในชีวิต จริงอยู่หลวงพิเศษนั้นรูปร่างไม่ใช่เทวดาถอดรูป แต่หวังใจว่าคงจะเข้าลักษณะขุนช้าง คือถึงรูปชั่วใจช่วงเหมือนดวงเดือน แต่ถึงจะใจไม่ช่วงเท่า เขาก็มีเงินพอที่จะซื้อความสุขให้แม่อุไรได้ การที่แม่อุไรได้ผัวใหม่เป็นเนื้อเป็นตัวเสียแล้วเช่นนี้ทำให้ฉันเองรู้สึกสิ้นความตะขิดตะขวงห่วงใย และรู้สึกว่าอาจจะคิดหาคู่ใหม่ได้โดยไม่ต้องมีข้อควรรังเกียจรังงอนเลย พ่อประเสริฐเป็นเพื่อนรักกันอย่างสนิทสนมที่สุด เพราะฉะนั้นฉันขอบอกตรงๆว่าฉันได้รักผู้หญิงอยู่รายหนึ่งแล้ว ซึ่งฉันหวังใจว่าจะได้เป็นคู่ชีวิตกันต่อไปโดยยั่งยืนจริงจัง หล่อนชื่อนางสาวศรีสมาน เป็นลูกสาวพระยาพิสิทธิ์เสวก ฉันกับหล่อนได้คุ้นเคยพูดจากันเป็นที่ต้องใจกันแล้ว และเจ้าคุณพิสิทธิ์กับคุณพ่อก็ชอบกันมาก ฉะนั้นพอพ่อประเสริฐกลับเข้ามาถึงกรุงเทพก็เตรียมตัวไว้เป็นเพื่อนบ่าวทีเดียวเถิด จากเพื่อนผู้กำลังปลื้มใจ หลวงบริบาลบรมศักดิ์